รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตก็เงี้ยบางทีพลิกผันไม่ได้คาดฝันก็แก้กันไป มีเรื่องแปลกแวกมา featuring เปลี่ยนจากลำซิ่งมาเป็นลำไส้ แดดออกรัดรัดชัดร้องโชว์คอนเสิร์ตยกขวายกซ้าย ดึกดึกสลัวสลัวมีไส้กับหัวลอยไปไหนไหนรู้แหละชีวิตมันห่วยแต่หน้ายังสวยก็พอรับได้มองโลกแง่ดีอยู่นะสักวันเถอะนะเดี๋ยวก็หายกระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 ต้องใช้แอปแวบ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 
พี่แอบถ่ายโดเหรอ
<laughs> นี่ ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังจะถามอีกเหรอ
พวกคุณได้แก้แค้นมันแน่ แต่ต้องไปจุดเริ่มต้น เพื่อให้มัน กลายเป็นกระสือแบบสมบูรณ์แบบ
คุณนี่
มึงมาแล้วไอ้เชิด
มึงปล่อยนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
ถ้ามึงแน่จริง มึงก็มาช่วยมันเองสิ
อย่าพ่อ
ไอ้เด็กเว้น
แล้วหนูไม่อยากให้พ่อทำบาปแล้ว
เว้น จะหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอก เตรียมตัวตายไว้ได้เลย
คุณ
เอ็งอยากได้แรงขนาดไหน
แรงที่สุด ข้าต้องการให้มันรักข้าหลงข้าเชื่อฟังข้าทุกอย่าง ตกอยู่ใต้อำนาจของข้าแต่เพียงผู้เดียว ข้าต้องการกำจัดอีพวกชั่วนั่น ให้มันตายตกไปตามกัน
ถ้าอย่างนั้น เอ็งต้องเอาเลือดพวกมันมาให้ข้า แล้วข้าจะทำให้
จริงๆแล้ว มันเป็นเพราะไอ้หมอผีชั่วนี่คนเดียว
ไม่มีใครปกป้องมึงแล้ว อีกระสือ มึงจะตายแบบนี้ หรือตายแบบกระสือ มึงเลือกเอาแต่เลือกแบบไหน ก็สะใจกูอยู่ดี
ฉันไปจองล้างจองผลาญอะไร ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้
ก็อีกกระสือในร่างของมึงไง ที่ทำให้ตากูเป็นแบบนี้ ตายซะเถอะ อีผีร้าย
อย่า
คุณแบงค์ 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 พ่อฝัน
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
คุณแบงค์คุณแบงค์เป็นไงบ้างคะ
ผมไม่เป็นไรครับคุณเปรี้ยวรีบหนีไปเถอะครับ
ไม่ไปค่ะถ้าเปรี้ยวไปคุณแบงค์ต้องไปด้วย
มึงอย่าอยู่เลยกระสือ โอ้ยคุณนี่
อย่า
อย่า ปล่อย
อย่า
ปล่อยอยู่นี่ นี่
อย่า พาฝัน
คุณ
ชาติก่อนมึงทำกูชาตินี้มึงอย่าอยู่เลย มาหมดตอนนี้วะ ไหนวะ Thank you เฮ้ย
หนูขอมาอยู่ด้วยนะหนูขอมาอยู่ด้วยนะหนูขอมาอยู่ด้วยนะหนูไม่อยากอยู่กับพ่อแล้วพ่อใจร้ายหนูขอมาอยู่ด้วยนะ
ไปอยู่
หนูขอมาอยู่ด้วยนะหนูขอมาอยู่ด้วยนะ
มึงจะลองดีใช่ไหม ได้
งั้น หมายความว่า นี้ ตายแล้วเหรอเจ้าคะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่